เอาละครับเคลื่อนพ้นแล้วครับพี่น้องออกมาจากโรงเรียนแล้วนะครับโรงเรียนบ้านเพียซ้ำเนาะบ้านเพียซ้ำเนาะ โอ้ไปไหนเนาะผู้นางหลังเนาะถือฝนบ่ผู้นางหลังอ่ะ มามามา ตามมาตามมา โอ้ย ไปแล้วครับไปแล้วพี่น้องเคลื่อนขบวนแล้ว โอ้ <laughs> ข้างนอกฝนตกขออนุญาตเข้าข้างใน โอ้โซเฟอร์ขอเอาดีๆนะโซเฟอร์นะเฮา ลุยลุยลุย อันนี้เสบียงเสบียงรถน้ำรถน้ำสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ลุยกันเลย ภารกิจวันนี้ไปแจกถุงยังชีพครับพี่น้องครับหกร้อยชุด นะครับ ป้อนหัวขบวนอยู่ใกล้ๆหมดพี่น้องเลย นู่น เราจะขึ้นเขาไปลูกนู้น หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> พูดครับ โอ้ยขี้เมียกฝนยังไหลพี่น้องตอนนี้ฝนก็ตกลิ้นไปเรื่อยๆครับ ขบวนก็ได้เคลื่อนไปแล้วครับ
อะไรคือขี้เมฆ
ขี้เมฆก็คือก้อนขี้ฟ้าโอ้ยอันเดียวกันนั่นละ <laughs> ไปไปพี่น้องไป แจกถุงยังชีพรับกันครับมื้อนี้ครับ
ข้างบนนี่จะเป็นหมอกนะครับ
ครับ
หมอก
เป็นหมอกนะครับ เราก็เอาไฟตัดหมอกไปเลย <laughs> ไปเขาโค้งแล้วเบิ่งทางหลังก่อนใส่แล้วเนาะทางหลังเอา โอ้มาเป็นขบวนเลย ตามมาตามมา อายา ฝนตกรินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตนะครับกล้องมอนิ่งนะจักหน่อยครับ ไปหอดจุดหมายปลายทางหมดแล้วจังว่ากันครับ โอ้นี่ครับพี่น้องครับอ้าวเข้าเขตแล้วครับ สะพานหักเบิดเลยครับเนี่ย โอ้โห ไปหมดแล้วครับไร่นา เนี่ย โอ้ไว้กล่องน้ำกับบ้านพี่น้องเลยไปเบิดครับต้นหมอกต้นไม้ เอิดมาเป็นโรงหน้าเลย พูดนะ
น่าจะ
น่าจะ
เยอะอยู่นะครับ
น่าจะลาดมาเลยเนาะ
ใช่
นี่ครับพี่น้องครับ
นี่ครับ
เบิ่งหลักฐานหลักฐานโอ้ยน้ำยังไหลนะครับ
มันมาอย่างเงี้ยมันมาอย่างเงี้ย
โอ้ต้นไม้ไปเบิดเลย ต้นบักลำไยบักลำหยอกไปเบิดแล้วไป เขาเกียรติพื้นที่น้ำท่วมนะครับพี่น้อง โอ้ยเป็นคลองยาวหอดอยู่เลย มันไหลน้ำเนี่ยครับโอ้ เต็มไปเลยพี่น้องเลย แต่มันก็ถือว่าลดแล้วล่ะเนาะมันเป็นเขาเขตนี่นะครับ โอ้ระยะทางไกลครับพี่น้องครับ โพ้นครับหัวขบวนอยู่ไกลๆพ้นครับพี่น้อง อ๋อตรงนี้จะเป็นถนนตัดแคบขึ้นมาหน่อยนะครับ ขบวนรถเรา
ซ้ายมือเสาไฟ
เสาไฟโค่น
อ่า
อ่าเสาไฟโค่นล้มซ้ายมือ นะครับแล้วก็ปิดเส้นทางจราจรไปหนึ่งช่องทาง นะครับ ห้ามรถสวนเลนกันตรงนี้นะครับนี่ นะครับอ่าน้ำเป็นไดน้ำโอ้ถือว่าลดแล้วครับ อันนี้บ้านโอ้บ้านหลังนี้ อยู่ไกลฟังเนาะเอา พูนทางพูนเขาเจ้ากำลัง โอ้ไล่ตาพี่น้องเอ้ยจักสีแนมทั้งไหน <laughs> ทั้งก้นทั้งกล่องอวยไปน้ำกันเอารถ เนี่ยน้ำนี่ครับพี่น้องยังขังอยู่ครับ อืมเอาโอเคโอเค ไปเรื่อยๆส่วนรถกับรถพี่น้องครับเอา พี่น้องเมืองเลยเฮา ก็สิปลอดภัยแล้วทหารกลับแล้ว ได้อยู่ดอกปลอดภัยทุกหลังคาเรือนอยู่ไม่มีการ สูญเสียหรือบาดเจ็บนะครับกับมีตั้งแต่เขาของเครื่องใส่ละพี่น้องนะครับ พืชพันธุ์ธัญญาหารเท่านั้นแหละครับส่วนที่ ได้รับความเสียหายเนาะครับเนาะ อ่ะถึงหมู่บ้านนี่แล้วเนาะ คือสิแม่นหมู่บ้านนี่แหละครับต่อคิวกันแล้วตอนนี้นะครับ ขบวนรถถุงยังชีพเรานะครับนำทีมโดยพี่ไทยวันนี้นะครับ เข้าเขตพื้นที่แล้วครับพี่น้องตอนนี้นะครับอ้าวหาที่จอดกัน
ไอ้ซ้ายมือมั้ง
น่าจะเป็นซ้ายมือนะครับเพราะว่าเห็นรถทหารจอดอยู่แล้วก็มี
ใช่ จุดค้นถ่าย
คนถ่ายเข้าไปยัง บ้านเรือนประชาชนนะครับ
ล้างล้างจบ
โอเคเอาเอารับเขารับข้าวน้องๆรับข้าวเอาข้าวให้น้องหน่อยข้างหลังเอาข้าวให้น้องหน่อยเร็วเออ รับเลยลูกรับเลย เนี่ยคนละห่อเลยครับ ครับครับแม่ครับ
เรื่องของว่า
เลี้ยวเขาวัดเนาะโอเคครับพี่น้องครับเลี้ยวเขาวัดครับทีมงานคาราวาน นะครับแจกถุงยังชีพวันนี้ น่าจะ จุดที่วัดนี้นะครับนี่ครับพี่น้องฮอดแล้วครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวข้างในวัดเต็มแล้วครับไม่มีที่จอดครับเราจอดข้างนอกครับ จอดข้างนอกนะครับข้างในเต็มแล้วว่างั้น โอเคกระจกรถขึ้นหน่อย โอเคครับไม่มีที่จอดแล้วครับข้างในครับ <laughs> ข้างในเต็มแล้วครับข้างในครับ โอ้นั่งข้างหลัง แจกเขาอย่างเดียวนะเฮาเนาะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แจกเขาแจกเขาครับฟิลอย่างดีเลยครับพี่
ครับผม จอดซ้ายเลยครับ มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้ว ตอนนี้มาถึงณ วัดนะครับ มาฮอดแล้วครับเตรียมไปแจกถุงยังชีพนะครับ นะครับรถหกล้อเข้าไปในวัดแล้วนะครับถุงยังชีพหกหกร้อยกว่าชุดนะครับเมื่อนี้นะครับ รถเยอะมากนะครับทีมงานกู้ภัยเราก็เยอะ ทีเดียวเชียว จอดใต้ไปเลยครับ เอา เออมาขวาไปก็ได้ขั้นหนึ่ง ระวังรถข้างหลังด้วยนะครับรถหลังด้วยนะครับ ไปเฮ้า เข้าวัดเลยเนาะ เข้าไปจัดการ ปฏิบัติหน้าที่ พร้อมลุย จอดรถได้นอกครับรถเข้าข้างในบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปครับไปเลยครับ แม่ระวังรถด้วยนะครับ ไปเลยครับมาเลยครับ ไปก่อนครับรถข้างหลังครับรถข้างหลังครับแม่เออ โอเคไปข้ามได้พวกเรา นี่คือสถานที่เนาะ มานี่นะครับ วัด
สว่างวารี
วัดสว่างวารี อบตน้ำสวยนะครับ ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว อ่า หกล้อจอดเข้าที่แล้วนะครับตอนนี้นะครับ เตรียมตัว จัดแถว และจะเป็นข้างในนะครับ
ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้เดี๋ยวอุปกรณ์แสวงเครื่องท่านท่านนายก เอาจาก เทศบาล เนาะเออแล้วก็เขาแล้วระดมมา เออ
นะครับมาดูข้างในกันนะครับ
อบตรับผิดชอบไปหนึ่ง
ตอนนี้กำลัง ปรึกษาแผนงานกันอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตมาดูข้างในนะครับ
เดี๋ยวดูอบตข้างเคียงนี้ ใกล้สุดวิ่งเข้ามาที่ที่วิ่งมาได้ แรงดันยกไหวไหม อุปกรณ์พวกพวกพวกไม้กวาดพวกอะไรเงี้ยอ่าไม้กวาด อ่าไม้กวาดแข็ง อ่าพวกตับดีกว่า นะ อ้าวถ้างั้นเอาเอา เก้าทับหนึ่งของร่วมเนาะเก้าทับหนึ่ง เก้าทับหนึ่งของร่วม หนึ่งทับหนึ่งนี่ของของเพชรเกษมไปแล้ว อ่า อ่าได้ อะไรพี่เพชรข้าวต้มอ่าฮะ ร้อน อ่าได้
ครับ
ถ้างั้นถ้าคือแจกของเนี่ยไม่ต้องถึงพื้นที่ลุยได้ลุยได้อ่าลุยได้เลยแต่ว่าไอ้ทำความสะอาดให้ถึงพื้นที่จะได้แบ่งรอบกัน อ่าลงได้แล้วเนาะ อ่ากำลังพลหนึ่งหมู่มาที่หนึ่งทับสองนะ
โอเคครับพี่น้องครับขออนุญาตไป ร่วมพ้นกับทีมงานครับตอนนี้เพิ่น นะครับกำลังวางแผนนะครับ ปฏิบัติหน้าที่อยู่จุดนี้นะครับแล้วก็มีนักข่าวหลายๆสำนักนะครับ กำลังทำข่าวกันเต็มเลยนะครับพี่น้องครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดไว้ไปร่วมพ้นกับทีมงานนะครับเอาคลิปนี้มาฮอดแล้วนะครับสถานที่ณจุดนี้นะครับ ทีมงานของเรามาถึงกันแล้วนะครับเอาขออนุญาตครับคลิปนี้ ขอสำนีก่อนนะพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวทำงานกับทีมงานก่อนครับพี่น้อง ขออนุญาต ปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับ
มูลนิธิ
ขอบคุณครับพี่น้องครับ
ของภูเวียงครับของภูเวียงมูลนิธิของภูเวียง
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
ร่วมกตัญญูภูเวียงอยู่ตรงนี้ไหมครับถ้าอยู่ส่งตัวแทนที่